คุณผู้ชมฮะมีหนุ่มชาวสวิตเซอร์แลนด์นะครับก็เล่นพูลเล่นสนุกเกอร์เนี่ยกับหนุ่มไทยแล้วก็เขาก็เดิมพันกัน หนุ่มไทยเนี่ยเมาฮะเขาบอกว่าเนี่ย เอ่อเขาเล่นแพ้แล้วเขาอ้างว่าหนุ่มสวิสเนี่ยโกงเขานะฮะเขาก็เลยเอาไม้คิวเนี่ยไปตีหนุ่มสวิสจนได้รับบาดเจ็บเลยนะครับเนี่ยฮะก็ไปช่วยเหลือคนเจ็บนะฮะ
ค่ะ
เที่ยงคืนกว่าที่ผ่านมาครับได้รับแจ้งบอกว่ามีชาวสวิสได้รับบาดเจ็บอยู่ที่บาร์แห่งหนึ่งในซอยเขาตะโล บางละมุงจังหวัดชลบุรีที่เกิดเหตุพบนายเดวินอายุสามสิบหกสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์ถูกไม้คิวของสนุกเกอร์เนี่ยตีเข้าที่ข้อมือได้รับบาดเจ็บนะฮะ เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาล ส่วนคนก่อเหตุชื่ออนันต์แวงวันอายุสามสิบอยู่ในอาการเมาอย่างหนัก ให้การกับตำรวจบอกว่าคนเจ็บนะฮะกับผมเนี่ยก็คือเล่นพูลด้วยกันเล่นสนุกเกอร์แล้วโดนโกง
เขาตีผมก่อนว่า
อ่าผมเนี่ยเขาอ้างว่าผมเนี่ยโดนโกงผมก็เลยไม่ยอมจ่ายเงินก็เลยเกิดการทะเลาะกันเอาไม้คิวเนี่ยตีหนุ่มสวิตเซอร์แลนด์จริงเพราะเขามาทำร้ายผมก่อนอ่ะเดี๋ยวลองฟังหน่อย
เขาต่อยผมก่อนเขาตีผมก่อนว่าเขา อ่า ผมไปแทงนกใช่ไหมแล้วเขาไม่ยอมจ่ายไง
อืม อ๋อ เล่นโกงอะไรเงี้ยไม่ยอมจ่าย
ใช่แล้วเราก็หาเรื่อง
อืม
อ้าวเขาบอกเขาเส้นใหญ่
อืม
ผมก็จบดิแล้วเขาฟาดผมดูดิแฟน
อ๋อ อืม
อ่า อันนี้คือแบบเขาเรียกว่าอาการลิ้นเปรี้ยนะ
อ่า
<laughs> ลิ้นไม่ค่อยมีแรงแล้วนะ
ผมไปแทงนกใช่ไหม
ทีนี้อ่ะตำรวจก็เอาตัวไปโรงพักนะครับดำเนินคดีตามกฎหมายนะฮะ
โกงอะไรเงี้ยไม่ยอม
ครับ
ผมเมาด้วยนะฮะ
อืม
หนุ่มไทยฮะ ตีหนุ่มสวิตไม้คิวหักเลยนะเออ
ครับ